แพนไปไหนคะ แพนไปไหน วันนี้เดี๋ยวรถจะชนไปไหน
มาทำบุญ
อะไรนะ
มาทำบุญ
มาทำบุญเหรอ เธอจะถือไปไหนเนี่ย
มาทำบุญไหน
ที่ไหน
ที่ไหนหรอ โลกน้อยอะ
เหรอ แล้วจะถือไปไหนเนี่ย
ช่วยทำหน่อย
ก็ทำ <laughs> เดี๋ยวจะทำเนี่ย เอาไปวางก่อน เดี๋ยวจะตามไป เดี๋ยวจะตามไปทำ จะไปวางไว้ไหน
โลกแกนะ
ฮะ
ตรงเนี้ย
เหรอ ตรงนี้เหรอ วางเลย เดี๋ยวทำ
ทำ
<laughs> ไม่มีแบงค์ย่อยเลยเนี่ย โอเค ของใครเนี่ย
เนี่ยซอยสองเนี่ย
อ๋อ ซอยสองเหรอ โอเค
ไปไหนมาเนี่ย
เพิ่งมาจากข้างนอก เพิ่งมาจาก
เพิ่งออกมาเหรอ
ไหนมีไม่มีไม้ว่างเลยอะ
เนี่ย
ไหนเอาเอาไม้มา เดี๋ยวช่วยแพนเค้กทำบุญก่อนนะ
อ่ะช่วยทำหน่อย
เหรอห้าสิบบาทพอไหม พอเนาะ
ได้
เหรอ ทำเยอะเดี๋ยวไม่มีตังค์กินข้าว
แหม ทำมันตลก
<laughs>
ก็มีแกนะ
เหรอ เอาโอเค
ไม่ว่าอ่ะ
โอ้ไหว้แล้วอ่ะ อืม โอเค เอา จะยกไปนู่นเหรอเอา โอเค บ๊ายบาย
แพนรักแกแพนรักอามนะ
รักปะ จ้ารักเหมือนกัน
อามรักแพนบ้างไหม
รัก
มาขอได้หน่อยเหรอ
<laughs> ยกไปได้แล้ว เดี๋ยวจะ
ไปทำบุญต่อ
ไปทำบุญต่อแล้ว โอเค แล้วกินข้าวยัง
ยัง
จะกินอะไร เธอจะกินอะไรเมื่อกี้
อ๋อเฟรนช์ฟรายกับ เห็ด
เหรอไม่กินแล้ว ไม่กินแล้วเหรอผู้ชาย
จะเอาของแกนะ
<laughs> ไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนู่นเนาะ
เออฮะ
โอเค บ๊ายบาย
โอเค